สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ ในวันนี้เราพามาชมกับรถหล่อๆนะคะ คันนี้เป็นเชฟโรเลต โคโลราโด รถยนต์ปี 2012 ตัวสูงแคปเปิดได้ แปลงหน้าเป็นปี 2018 มานะคะ แปลงหน้ามาสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ 235,000 บาท ราคานี้เจ้าของเน้นขายเงินสดนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซล ไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะคะ โบ 3,000 ปาก 44 เครื่องเดิม ระบบแอร์เย็นฉ่ำค่ะ แถมชุดเครื่องเสียงเล็กๆอีก 1 ชุดนะคะ หน้าจอทัชสกรีน เกียร์กระปุก กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า 2 บานนะคะ ล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ ยางนัตโตะ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด ภายในสวยๆแบบนี้นะคะ สวยงามตามรูปเลยนะคะ มีเครื่องเสียงให้ด้วยขับไปเปิดเพลงตึ๊บๆไปนะคะ ฟังฟินๆค่ะ รถแต่งจัดทรงมาหล่อๆแบบพร้อมใช้เลยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไม่หวั่นนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ ใช้งานดีนะคะคันนี้ 235,000 บาท สนใจติดต่อทักไปได้นะคะ รถอยู่ที่วัดหนองกลางด่าน อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รายละเอียดต่างๆ พร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ โทรไปคุยสายตรงได้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ